เรียบร้อย เอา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 
อืม พอดีนัวอ่อนๆนี่เขาจะเตรียมตักกันเลยเนาะ เออเขาจะบอกว่าแดดประมาณนี้มันเป็นแดดวิตามินผิวดิตา ยามเช้าน้องเอิร์กจะว่าดิตาเป็นบ้าแต่ละมือ ไปตากแต่แดด เมื่อเบิ่งต้นบางดามผ่าพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่ เคยเห็นนำกันบ่ <laughs> สบายดีสบายดีตาสาวเราไตเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเขานำเด้อวันนี้ตาก็จะอยู่ไฮโซคือเก่าเนาะดิตาสิมา เก็บผักเก็บมีเกียมเฮ็ดของกินแทงแทงแทง ดิตาสิเฮ็ดอันนั้นนะ ตำเจียวผักอีคู ลวกผักแล้วก็มี แกงหน่อยนึงแต่บ่รู้ว่าสิแกงอีหยังกะไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะไปที่เราจะเกียมไปเก็บผักเพราะว่าลิตาบ่บ่ได้ซื้อข้าวกล่องมา เก็บก่อนละ ไปเก็บบักถั่วแห่ก่อนเห็นบักถั่วแห่อยู่หั่นอุ้ยเฮ็ดเมียงกินคือสิแซ่บเบิด เก็บบักถั่วแห่ก่อนสัก นี่ ต้นบักถั่วแห่เฮามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่สวนมาเบิ่งไกลๆเนาะ บักถั่วแห่ แต่บ่ฮู้ว่าทางทาง เพื่อนบ้านเฮาสิเอิ้นว่าจั่งใดเฮาอีตาก็บ่ฮู้เนาะไปเบิ่ง นี่ แซ่บ เก็บไปกินกับป่นกับแจ่วเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะตำก็แซ่บด้วยนี่ อื้อ ตำเมี่ยงก็แซ่บ เก็บกันเลยเนาะ เมื่อคืนนี้ฟันเห็นอีดุไปได้เมื่อคืนนี้ เก็บแบบรัวๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่แรกลิตาก็คิดอยู่ว่าลิตาสิยังกินมันย่างผ่านสวนปึ๊บอ้าวเห็นบักถั่วแห่ลิตาก็สิตำแจ่วผักอีขูดแล้วก็เก็บบักถั่วแห่ไปกินกับแต่ว่ามันยังเหลือมันคืออ่าสวงเพศลิตานะสิตำเมี่ยงเนาะ ถั่วแห่นี่แซ่บสุดแหละในการเฮ็ดส้ม เมี่ยง จะมีผักอีคูอ่าแล้วก็หมากอันนั้นนะ อืม มะเขือคนใส่น้ำมันจังแซ่บเนาะ เมื่อวานนี้ผักเฮ็ดจินดาเท่าอย่างนี่ตาสิมาแกงฮ้อนๆสดจะหน่อย เห็นอยู่บ่เนาะ มา เลย พี่น้องพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่ง คือคนนะ มันยังบ่ทันหดอันนี้ดอกแต่ว่าลิตาสิเก็บเลย อยากว่าให้มันสมๆจังหน่อยนึงเวลาเฮ็ดแจ่วมันจังแซ่บ เอ่อเป็นมะเขือคนดิบเนาะจะเอาไปตำแจ่ว หลายคนกินนำกันก็เลยสิหลายๆแหน่ อาหารบ้านเฮาเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักแดงเลยเนาะผักป่า เดี๋ยวลิตาพาไป มาหอจุดนี่ปึ๊บลิตาเห็นมะเขือ ว้าวอยู่ไฮสวนนี่โคตรเลิศนะพ่อแม่พี่น้องแบบผักมีหลายแห้งมีแต่ของแบบธรรมชาติเก็บเลยบางเทื่อตะเพศอยากกินตำสมเนาะ เป็นมะเขือคืนหมดเราจะได้ลิตาก็เก็บเก็บไปก่อนจ้ะ ต้นน้อยๆที่เขาตะบมากหลายหลายเนาะ นี่ แล้วมาเบิ่งมะแข่งสิมา มา เออมะแข่งเขาได้ตัดไปเนาะต้นนี้บ่มีนะคะไปเบิ่งต้นใหม่แต่ว่า ที่เนมหาผักผักแดงนะยอดแดงนะเอาเลย มาเห็นต้นว่าก็ดี มาเด้ รู้ เอามาอีกเนาะแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยเก็บแหล่จังมาเจอหมาแกเนาะพี่ตากว่าเพิ่นมีต้นเดียว บ่ค่อยได้ดอกให้ดอกสวนเฮ้ย เอาเก็บมาอีกสักบาทหนึง อืม ฉันต้องสิบ่แซ่บเนาะ ปึ๊บอ่ะ สำนีพ่อมามาเก็บ แดงเขาอยู่ไสวะ เฮ้ย โอ้พี่เนี่ย นี่ คือผักยอดแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เขาจะมาเก็บเอาแต่แบบสำนีมันแบบ สำนีมันสิแบบผู้ดีกินเนาะ แต่ว่ามันออนไลน์มันก็สิบ่แซ่บว่าซั่นซะ รู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องมีหรือบ่หรือว่าเอิ้นที่ใดได้มาเคยกินกันหรือบ่เนาะรสชาติมันสิเป็นแบบว่ามันสิออกแบบมันๆกินกับป่นกับแจ่วนี่จังซี่เลยแซ่บ แซ่บแห้งเลย เป็นผักป่า จะเก็บทำพอประมาณเนาะเพราะว่าบางคนก็สิบ่เคยกินแต่ว่าอยู่สวนนี่กะ แต่อย่าบอกทุกคนแหละที่หูเนาะ มากินเป็นเนาะ เอาสนิทกับพ่อก็สิมาต่อที่ พระอีคูเฮา ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บเฮาก็มาเจอเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย โอเคเฮาพอเลยเนาะมาเก็บเขาบอกว่าโคมเป็นยาหวานเป็นโรคเพราะฉะนั้นเคียงโคมเฮงกินเนาะ ปรึ๊บมาเก็บเลย นี่ ว้าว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  ทำสิแซ่บ พี่ตามากินดิ มันคมเค็มๆนี่พี่ตากินได้เบิดเลย แต่ว่าน้องเอิร์ธเฮานี่ว้าย คมนี่นางบ่เอาเด้อคมคมนี่ ปึ๊บแดดกำลังดีเนาะตอนนี้ประมาณเจ็ดเจ็ดโมงปลายๆน้อยหนึ่งเนี่ยพอดีเลยเออเขาจะบอกว่าแดดประมาณนี้มันเป็นแดดวิตามินผิวดิตา ยามเช้าน้องเอิร์กจะว่าดิตาเป็นบ้าแต่ละมือไปตากแต่แดดยังมาปึ๊บแทงแทง เอาอีขูเขาได้เบิ่งโอ้นกไหวเต็มหมดได้เด้เนาะ อาเฮา อาเฮาหันดกสิปลูกแต่ดิตาสิลักเอาไปเฮ็ดกินก่อนเนาะ เพราะว่า อาอยู่เทิงอาบ่เห็นดอก เนี่ยเอาประมาณนี้เนาะเอาสิได้ได้แน่ หลายคนกิน ประมาณนี้เนาะ <laughs> พี่น้องเนาะคือสิพออยู่ มาเบิ่งต้นบาดนี่เขากินกับกับเจียว นี่อยู่บ่นี่ มาเบิ่งต้นบางดามผ่าพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่ เคยเห็นนำกันบ่ นี่ สมซื่ออีหลี กิน กินเขากินกับจุกับเจียวหั่นนี่เห็นบ่อีปอแล้วเก็บไปกินค่ะ นี่ นี่มาเบิ่งนี่ว้ายหมาก เลิศ อืมหมากได้ดีดอไปเฮา สบายดี มาให้เบิ่งอ่าบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนเมืองนึงนี่ก็ให้เบิ่งไปแล้วแต่ว่ายังบ่ทันเบิด จ้อน้ำไหล ตู้ซักผ้าซักผ้าก็มีเนาะแบบโอ้อยู่สวนแบบ สำบายเกินหลอดฟืนหลอดไฟมีสัญญาณมีเพื่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มีแต่พอเสียงอาเฮาหั่นแหละเนาะแต่ว่าอยู่เที่ยงอีตาหันบ่มี ได้เบิ่ง ขายเครื่องเดิมเดิมร้ายขึ้นร้ายขึ้นเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเดิมเฮ็ดกับข้าวนำกันเลย บอกว่าคือคนอ่อน <laughs> ได้เบิ่งพักลิตาที่ดังเนี่ยได้เบิ่ง ปึ๊บได้ได้อย่างของกันเลย บรรยากาศบ้านเมือง เนี่ยจะให้เบิ่ง ตัวอาเราเฮ็ดอันนั้นนะเฮ็ด อ่างเอ้ยสิกาเบียกับพี่ได้เบิ่ง ไอ้ยายแป้ ไอ้สั่ง โอ้ยแต่สาวแต่เสี่ยวอีดี ทางโคตรเด็ดเรียบร้อยเนาะ โอ้ยแต่มันจะรู้เนาะไม่ใหญ่อันนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวตาพี่ต้องกินต่อ กับผักอีคูเดี๋ยวเราจะมาตำถาซ้ำซ่าหมักเอ่อหมักเกลือโคนเฮาซุก มา อึบ อึบอึบอึบมาเริ่มตำกันเลย ก่อนอื่นเบิดผักขูเออผักอีขูนี่เราก็ต้องเอามาซอยก่อนเนาะเพราะว่า มาซอยบ่ได้มันสิเป็นต้นโครเคเด แต่บักพริกนี่เราสิตำด้วยโด โอ้คือสิเผ็ดอยู่เนาะเอิ้นเนาะ แหน่ใส่ เอาโบงเอาโบงเนาะ จ้าสิลงมือตำเลยเด้อ อู้ตายโห เกลือบ่ใส่ได้เนาะสิเน้นเพียงนัวกับอ่าน้ำปลาหรือ สากเบือ ได้แต่มองเดียวนี่แหละ จนสิจอยยอดเอื้อว่าถือกบให้เอื้อยแต่ละมื้อ ประดาน้ำหนักขึ้นเซยว่าติ
ซื้อกล่องจักหน่วยหนึ่งนะ ไปหาถ่ายรูปงานแต่งเขาเอาเงิน สบายสบายเลยเด้อ
ฮะ
จักหน่อยถ่ายรูปงามซื้อกล่องจักหน่วยหนึ่งราคาสิบปลายล้าน
โอ้ยบ่มีเงินประดันดอกเว้ยเห็นว่าก็ได้
ไปหาถ่ายรูปไปงานดองเขาอะ งานหนึ่งแต่ว่ากล่อง
มาซุปไก่ๆดู
แต่ว่าถ้ากล่องกากเนี่ยก็สี่ห้าพันแล้ว
ปึ๊บนี่ เพราะว่าเราสิตำด้วยมันมันบ่ได้เพราะว่ามันเป็นหมักคือคนดิบ เรียบร้อยเนาะในการตำปึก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  สภาพอยู่ไร่อยู่สวนนะ ตำแจ่วเพื่อบ้านเพื่อเมืองอีดีอีดอได้นี่เด้อบ่แม่นว่าตำกินแต่เฮาได้นี่เอิ้ดเอ้ย <laughs> แจ่วผักอีขู่ใส่บักเขือคน เขือคนกับเขือคนอ่าบ่สุกเนาะ คือคนดิบ นี่ บอกที่ได้ว่าแซ่บเดี๋ยวมันตุ้ยเขาเลยหนึ่งเสียดายมันว่ามันติดบ่วงเนาะ แต่ว่าตุ้ยเลย เสียดายมันเนาะ อืม อืม ก็ อืม ลงไปก่อน เดี๋ยวตาจะไปเฮ็ดสมต่อเนาะ มาเบิ่งแกงเขาเลยว่าไหลหรือบ่เนาะมาเบิ่งกันปึ๊บนี่ นี่ ไปพักเลยฮะจะมาซิมกันก่อนเลย อืมผู้ดีนัวอ่อนๆนี่เขาจะเตรียมตักกันเลยเนาะ
อาหารบ้านๆกลายเป็นอาหารในภัตตาคารเลยเนาะโอ้ฝีมือเลยสุด
กินข้าวกินข้าวปึ๊บปึ๊บหนูราว
อันหน้าเขา
เดี๋ยว
ไปก็จะกินกันแล้ว
เอากินกินซะนะ
เราจะเสียบแล้วกัน
ยายไปเด้อบวง
เปลี่ยนกันเป็นยังครับเขาครับ
ไปมานั่งใกล้เนี่ย มื้อนี้แล้วก็เพศสรุปยังมื้อนี้
กินยัง กินยังดาฮะ
เว้ย
โอ้ย
ไม่เห็นหรอกเว้ย
โอ้
ว้ายชอบ
เศร้าเศร้าเศร้า
กินอะไรนะ
น่ากินกินยังเก็บกระปุ่นกินบ่
คือ
ปุ่นเนาะ
คือ
เขาจะแสกัน
เดี๋ยวเราลงไปตลาดกันงั้น
เดี๋ยวไปกับเราเอง อะไรวิดาเห็ดเวียกหนูราว เอาเลย เกรงใจ <laughs> มันจะแป้ใส่เกือบโตนั่นเจ้าเด้ เกือบเจ้าเด้ เกือบเสียนั่นจันอยู่ใส่ ห่วยตีแล้วเอาเลยไอ้เดี๋ยวนี้นี่ <laughs> ไปให้ข่อยแล้วทงข่อยได้หลายอยู่อ่ะท่าน <laughs> ไปเด้อดูดาว หายแข่งกันก็เป็นยายแป่เด้อ <laughs> ไปตัดกาแฟเก็บที่เลย อืม เรียบร้อย ที่เดียวกันกับน้องเอ้ยค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้ว พี่ตากกับน้องเอิร์ธกับเกียบออกสวนเนาะไปเก็บกาแฟต่อเพราะว่า กาแฟเขายังบ่ทันแล้ว <sighs> พูดว่าตอนเพศนี่สิแล้วหรือบ่คันหากว่าแล้วตอนเพศนี่ตากับน้องเอิร์ธก็จะพากันสรุปสรุปเนาะ บูว่ายิ้มยังนี่ตากันยิ้มเลยเห็นกระดาษขี่รถผ่านกันยิ้มเลยเออน้องเอิร์ธโอ๊ก สองสารเนาะศพมือเนาะสองสาร เมื่อยซ้ำหอดสวน ขั้นขั้นตอนสิบเอ็ดโมงออกมาแล้วประมาณสิบสองโมงบ่ายโมงเอิญเนาะ สิเดียวก็ได้ โอ้ยเงินเฮีย โอ้มาเก็บเงินได้ ไป โอ้ โอ้ <laughs> เรียบร้อย เอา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  เดี๋ยวดิตาก็สิขอโตไปเก็บกาแฟก่อนเลยเนาะเพราะว่าสวยแห้งแล้วดิตาสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอบใจที่ติดตามและก็รับชมคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อและสำหรับกับข้าวมื้อนี้จะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อบ๊ายบาย